การบริหารส่วนตำบลบุ่งขี้เหล็กคะกิจกรรมในวันนี้นะคะท่านขออนุญาตค่ะท่านมีความรู้สึกนะคะแล้วก็อยากจะแนะนำหรืออธิบายในส่วนต่างๆเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ที่จริงกิจกรรมวันนี้นะครับอันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณ ท่านดรสจรักชาติกิริวัฒน์ศักดิ์สจอำเภอสูงเนิน และ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่คิดที่เริ่มโครงการกิจกรรมนี้ขึ้นมา ถือว่าเป็นโครงการกิจกรรมทำให้รู้จักว่า สูงเนิน มีอะไรดีๆ ครับฉะนั้น ก็ไม่มีอะไรนะครับก็อยากจะให้ พวกเราได้ช่วยกันช่วยกันอนุรักษ์ตรงนี้ ปีๆต่อๆไปก็ช่วยกันนะครับจากกิจกรรมอย่างนี้ดีๆที่สูงเนินของเราครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นความรู้สึก ของคุณจุนะคะกับน้องแต่น้องแต่ทางตรงกลางเลยว่ากิจกรรมในวันนี้ที่สูงคนสูงเนินทุกภาคส่วนเลยจัดให้เกิดขึ้นเนี่ยในฐานะคนสูงเนินรู้สึกยังไงคะ
หนูนะคะต้องขอขอบพระคุณโครงการดีๆแบบนี้นะคะที่เราจะได้มีแบบวัฒนธรรมที่ของพื้นบ้านของอำเภอสูงเนินเราให้ลูกหลานของเราได้สืบสานสืบทอดวัฒนธรรมดีๆแล้วก็ของดีของเมืองสูงเนินค่ะที่เราสมควรที่จะเผยแพร่ ให้ให้ลูกหลานรุ่นหลังๆได้สืบทอดตามพวกเราเนี่ยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะน้องแต่ค่ะ
เช่นกันค่ะกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ ดีนะคะของอำเภอสูงเนินนะคะ เด็กๆหรือ คนทั่วไปจะได้รู้จักอำเภอสูงเนินในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะและก็อยากให้มีอีกต่อๆไปค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณตัวแทนทางสภาองค์การเทศบาลตำบลสูงเนินนะคะอาจารย์เรนูหานสูงเนินอาจารย์มีความรู้สึกยังไงในบทบาทของประธานสภาว่ากิจกรรมในครั้งนี้เกิดขึ้นเนี่ยมีความรู้สึกยังไงในฐานะคนสูงเนินค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รู้สึกประทับใจค่ะ ประทับใจมาก ที่เห็นความร่วมมือ ความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆองค์กรต่างๆทั้งทั้งที่เรามีเวลาเตรียมงานแค่สัปดาห์เดียวแต่ว่าเห็นความพร้อมเพรียงความตั้งใจในวันนี้แล้วรู้สึกประทับใจค่ะ เสียดายนิดนึงแสงไม่ออกค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขออนุญาตถามท่านเลยนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตถามท่านดรรักชาติกิริวัฒนศักดิ์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาเขตอำเภอสูงเนินงานครั้งนี้ทั้งในเชิงของวัฒนธรรมเชิงของชีวิตความเป็นอยู่ประวัติศาสตร์ดั้งเดิมในบทบาทของท่านรักชาติท่านจะสืบสาน ต่ออย่างไรและท่านมีความมุ่งมั่นตั้งธงไว้ยังไงบ้างคะ
ครับกราบเรียนท่านพ่อพี่น้องทุกท่านนะครับก่อนอื่นนั้นผมต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับเพราะว่า ในกิจกรรมวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งนะครับที่เราได้เริ่มกันนะครับจากกลุ่มคนเล็กๆนะครับกลุ่มคนน้อยๆ ก็ด้วยความที่ คุณเจี๊ยบนะครับในฐานะที่วันนี้เนี่ยก็เป็น ถือว่าเป็นนักประวัติศาสตร์ของอำเภอสูงเนินเราก็ว่าได้ฉะนั้นเนี่ยครับคุณเจี๊ยบก็มาบอกว่า ช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กันยาเนี่ยนะครับจะถือว่าเป็นวันเสมอภาคหรือวันวสุวัตเราเคยจัดเมื่อช่วงเดือนมีนาครั้งหนึ่งนะครับว่ามีการจัดกิจกรรมก็จะเป็นวันที่ ดวงอาทิตย์นะครับลอดตัวประตูของปางกู่โนนกู่พอดีนะครับครั้งที่แล้ว เราก็ใช้ความคิดกันว่าจะทำยังไงก็เลยเห็นว่าเพื่อเป็นการรับตะวันนะครับเราก็เลยจัดให้มี พระสงฆ์นะครับมาใส่บาตรกับพวกเราแต่ว่าเมื่อต้นปีมีนาเรามีการจัดกิจกรรมอย่างนี้แล้วช่วงนี้กันยาเนี่ยเราบอกว่าเราน่าจะมีการส่งตะวันนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อมีการจัดการส่งตะวันทำอย่างไรจะให้พี่น้องประชาชนได้มาให้ความสนใจนะครับผมก็บอกว่าโครงการต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยพี่น้องเรานะครับไม่มีงบประมาณ เราน่าจะมีการจัดกิจกรรมอย่างนี้นะครับโดยความร่วมแรงร่วมใจนะครับทำอย่างไรจะให้พี่น้องมาร่วมกันนะครับก็เราก็ใช้ประสบการณ์ต่างๆร่วมกันคิดร่วมกันทำนะครับแล้วก็แต่ละฝ่ายนะครับได้ระดมความคิดนะครับจนกระทั่งวันนี้เนี่ยได้ความร่วมไม้ร่วมมือจากพี่น้องจากพี่น้องจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลไม่ว่าจะเป็นจากอบตหรือจากหน่วยงานราชการอื่นๆอสมต่างๆแล้วก็ สภาสตรีนะครับตลอดจนพวกเราสภาวัฒนธรรมนะครับเราก็ช่วยกันนะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์ช่วยกัน คนละไม้คนละมือนะครับวันนี้จะเห็นว่าพี่น้องเราตื่นเต้นมากครับที่อยากจะมาร่วมกิจกรรมกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเกือบพันคนเกือบพันชีวิตที่มาร่วมกันณ จุดแห่งนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายเป็นการเริ่มต้นที่ดีแต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อมีการจัดกิจกรรมครั้งแรกนะครับเราก็คงจะมีครั้งที่สองครั้งที่สามในอนาคตต่อไปซึ่งก็คงจะรอเป็น เป็น ซีรีส์ซีรีส์ไปนะครับว่าในฤดูหน้านะครับในต้นปีหน้าเดือนมีนาเราจะจัดยังไงแล้วก็รอบหน้ากันยาเราจะจัดยังไงนะครับก็กราบขอบพระคุณทุกฝ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราได้จัดกิจกรรมเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจนะครับของพวกเราเพื่อที่ให้กิจกรรมต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นในอำเภอสูงเนินและก็ถ่ายทอดออกไปอย่างที่อื่นนะครับต้องกราบขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้ไม่ไปที่ท่านผู้อำนวยการคนึงนิตยานยุทธค่ะผู้อำนวยการอุตสาหกรรมภาคที่หก
วันนี้มาส่งเลี้ยงส่งท่านด้วย
ค่ะให้ท่านกล่าวถึงกิจกรรมในวันนี้ในความรู้สึกของท่านค่ะ
ในวันนี้นะคะก็ได้รับเชิญจากท่านรักชาตินะคะที่ไปเจอกันที่ใน เซ็นทรัลค่ะก็ มาเลยนะคะ ก็มาเห็นโอ้คือการรวมตัวของประชาชนนะคะมี มาด้วยใจเนาะแล้วก็มากันหลากหลายอะค่ะแล้วก็มาร่วมเต้นรำน่าสนุกนะคะแล้วก็มีกิจกรรมฟ้อนมีกิจกรรมรำของนักเรียนนะคะค่ะก็เป็นที่ประทับใจค่ะก็อยากให้มีการสืบทอดประเพณีแบบนี้นะคะยังคงอยู่กับชาวสูงเนินต่อไปนะคะค่ะก็ ขอแสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชมนะคะค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านผอ.ค่ะ ค่ะท่านสจสัญญาหน่อยค่ะ
ท่านจะเดินทางนะครับไปเป็นผู้อำนวยการนะครับอุตสาหกรรมที่เขตสิบสุราษฎร์นะครับพวกเราก็ขอแสดงความยินดีกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เมื่อใดที่ท่านว่างนะครับเพราะว่าท่านได้มีโอกาสจัดกิจกรรมมาร่วมกิจกรรมกับเราหลายๆอย่างนะครับที่เกิดขึ้นในอำเภอสูงเนินถ้าเมื่อมีโอกาสก็ขอเรียนเชิญนะครับมาเยี่ยมมาแวะมาเที่ยวกับพวกเราครับขอกราบขอบคุณครับ
ค่ะค่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ ค่ะทุกท่านดูกรอบประตูว่า
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามนะคะถึงความรู้สึกและก็ความเป็นมาที่จัดกิจกรรมดีๆให้กับชาวสูงเนินในวันนี้ค่ะ
เฮียวิทย์นะคะเรียนเชิญค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะฮะดีใจครับที่ได้เห็นภาค เอกชนภาครัฐบาลวิสาหกิจ อบตอสม ทุกท่านประชาชน นักแสดงจิตอาสานะฮะ ร่วมมือร่วมใจ แรกๆที่เราคุยกันแรกๆยังไม่นึก ว่า จะมากันขนาดนี้ แต่พอเราได้เห็นแล้วว่าเออ ภูมิใจ จากความภูมิใจครั้งนี้เราก็คิดว่าจะปรับปรุงนะฮะในส่วนตรงไหนที่เราผิดพลาดเราก็จะปรับปรุงเพื่อ ให้มีงานแบบนี้ ในทุกปีตลอดไปครับ
ส่งไปที่พี่โอปอค่ะ อยากจะสอบถามในฐานะคนสูงเนินนะคะ ว่ากิจกรรมในครั้งนี้นะคะมีแรงบันดาลใจอะไรที่ให้คุณโอปอเห็นภาพงานของสูงเนินบ้านเราในโอกาสต่อไปค่ะ
ค่ะด้วยเป็นคนพื้นที่สูงเนินนะคะ สูงเนินมีดี เราก็อยากให้ของดีของสูงเนินเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศและทั้งโลกค่ะ ก็เลยจัดกิจกรรมขึ้นมาและขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะที่ให้ความร่วมมือด้วยด้วยความ ยอดเยี่ยม จริงจริงๆค่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ
เราทั้งสี่คนขอสวัสดีพี่น้องชาวสูงเนินเดี๋ยวปีหน้าปีหกเก้าเราเจอกันใหม่นะคะในช่วงเดือนมีนาคมและกันยายนของปีหกเก้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สูงเนินเฮ้